ตรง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 สามสามสี่สี่สาม
อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีทุกทุกท่านนะคะเมื่อนี้มาพบพ่อกันนะคะ
ครับเออ เออ
อีพ่อปรีชาเรามาปล่อยดวนดวนต่องวด
ครับ
งวดที่ผ่านมาสามสี่เนาะพอเนาะ
ครับครับครับ
ให้ล่างออกบน แต่ว่าสามตัวแล้วให้สองสามสี่
เออ
อืม
นะคะ
ก็ถือว่าแม่นอยู่ดิ
ก็ถือว่าแม่น
แม่นแม่นด้วยครับ
ถือว่าแม่นบ่
ค่ะ
แม่นว่าแม่นก็ให้วิ่งหนึ่งตัวเดียวเนี่ยเอาคักว่า
ธรรมดานะครับ
แม่น
เออ
เด่นหนึ่งรองสองละว่า
อืมมันก็หกหกสิบเอ็ดเลย
แม่
บ้านนี้ก็ให้วิ่งตัวเดียวคือเขา
จ้ะ
วิ่งหกลองสามงวดนี้
งวดนี้บ่พอ
แม่นนั่นมีเท่านั้นนะเขียนให้นะ
เราแม่นอยู่เด้พี่น้องบ่
ลองสามกับศูนย์วิ่งหกลองสามกับศูนย์
อย่า อย่าเพ้อก็แล้วกันเนาะพอ
แต่แม่นวลว่าเอาสองตัวสองตัวก็ให้วิ่งหกลองสาม
จ้ะ เอางวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอีพอเรามาปล่อยต่องวดอดบ่ได้ทนบ่ไหวดอกเนาะพอเนาะ
ครับครับ
นำหาทันทีนำหายูทูบ
เออใส่ของขวัญปีใหม่นะครับบัดนี้
บ่
ของขวัญปีใหม่พ่อปรีชา
เออ ของขวัญปีใหม่ แตกบนแตกล่างให้เขาเออมาหันเลขถูกก็ได้เก้าหนึ่งมันเก้าหนึ่งมันปิ่นบึบเลยโยคันนี้เว้าหลายมันก็คือว่าอันน่ะ
จ้า
เออก็เลยบ่เว้าเลยปล่อยไปตามเลยเรียกออกมาก็หกหนึ่งโลดมัน
อีพ่อถูกบ่ล่ะถูกบ่
เงยถือก็บ่ได้ทุนขึ้นดอก
บ่ซื้อเรียกหลายแมันบ่
ก็ ก็ถือกันนี่ล่ะตัวอันสามสี่สามนี่ล่ะ
สี่สามนี่เต้
แม่นลอตเตอรี่เก็บใบเนาะ
อืม
ลอตเตอรี่เข้าเบิดมัน
ค่ะ
แต่ว่ามันเข้าอยู่หน้าอยู่หลังมันว่าสองหกสองหกมันอันนี้มันซื้อหกสองเจ็ดนั่นสิ
จ้า
มันพลาดเป็นสันอันซื้อสี่ห้าเก้ามันก็ออกห้าห้าเก้ามันสัน
อืม
จักสิวางเลยเนาะสร้างมันทำมันหลอดไป
เอาอีพอให้ เอฟ ซี เบิ่งดูสถิติที่ผ่านมาน่ะ
ครับ
นี่ เอาโชว์
เออมันเนาะเขาตรวจมันก็น่านั่นเห็นบ่
ตรวจเบิ่งดู แม่นบ่
บ่มีไปใส่ก็มีคักเด้อ
อืม
<laughs>
กินมาด้วย
เออ น่ะ
เอาหันมาพ่อ
นี่เลยเขียนซื้อไม่ถูกพร้อม
พูดน่ะ
สามที่น่ะ
ถูกมันแล้วมันเข่าเด้
เออ
วงกลมพร้อมเตี้ย
วงกลมไปพร้อม
ตัวเด่นเล่าพร้อมเด้น่ะว่าไง
ตัวเด่นพร้อมอ๋อ
อืม โอ้แม่นมาก แม่นมาก
ครับ
พ่อปรีชาแม่นมาก
เด่นหนึ่งเนาะวิ่งหนึ่งตัวเดียวเนาะหนึ่งหนึ่งกับสองอ่ะ
จ้ะ
ออกมากกว่าหกสิบเอ็ดเลย
สามตัวพนันสองสามสี่เนาะพอเนาะคันแปดสามสี่น่ะเฮ็ดจังใดบาทนี่แตกสามตัวลดแล้ว
ครับครับมันออกแปดสี่สาม เออ
วันนี้สองตัวให้ห้าแปดสี่แปดสามสี่สามแปดปรากฏว่าให้ล่าง
ครับ
เล็กเล็กไปออกบนเนาะพอเนาะ
ก็ให้บวกไว้เยอะเลยบนบวกล่างไว้เยอะ
ค่ะ เอาอีพอเฮ็ดแบบนี้อย่าอย่าแยกแบบนี้ เอาร่วมเลยบวกบนล่างไปโลด
ร่วมร่วม นั่นนั่น
จ้ะเอาลงซะพอ
มานี่หน่อยก็เข้าบ้านี่
ค่ะ
มานี่หน่อยก็เข้า
วันนี้เด่นตัวใดล่ะพ่อ
เด่นหกครับเมื่อนี่ เด่นหกรองสาม
เด่นหกรองสาม
ครับ
จ้ะ
นั่น นี่
สูตรใดพ่อนี่
สูตรอุบลที่เขา
โอ้ยบ่สูตรสูตรอุบลเนาะสูตรใดก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นอยู่
สูตรอุบลนี่เก่งอีหลี
เขาน้ำผมวัดเลขไปได้ก็ได้
ค่ะ
ห้าเก้าห้าเก้าห้าแปดอันบัดประเทศไทย หาซื้อใช้ก็บ่ได้บ้านแดงบ้านใดก็อันบัด
งวดใด งวดใด
งวดว่าหันน่ะ
โอ้
แต่ว่าซื้อได้ก็เก่าไปซื้อที่ดงย่างนี่
เตี้ย
เออสร้างมันเถอะว่ามันแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวไปหาปากกาก่อนเด้อ
เอาไม้เอาไม้บัด
เอาอีพ่อบอกกับเอฟ
งวดนี้ให้ของขวัญปีใหม่งวดนี้
ซี ก่อน
ของขวัญปีใหม่พ่อปรีชา
ครับ เด่นสุดยอดเลยอยู่ล่างตัวเดียว
ครับ
เดี๋ยวจังคอยเบิ่งเอาสิโซ่เบิ่งดอก
อืม ใจเย็นได้อพี่น้องเด้อ
ใจเย็นใจเย็น
คุยกันไปยักน้อยเนาะ
ครับครับครับ มานี่ดอกงวดนี่คิดว่าคัก
อืม หมานอยู่หรอกที่พ่อ
ฝันดีฝันดี ฝันดีอยู่มัน
ได้ยินข่าวว่าพ่อปรีชาทำบุญบ้านบ่พ่อ
แม่นทำบุญบ้าน
โอ้ยผมบ่ว่างเลยบ่ได้ไป
เมื่อเมื่อนั้นเพิ่นว่าสิเอาเลขอยู่หั่นเพิ่นเฝ้าเฝ้ามาหาเสี้ยนรุ่นท่านพอ
อืม
สอพาโศกเออไปซะก่อนไปพุ่นเดิน
ครับ
นำมาปล่อยอยู่พี่ล่ะปล่อยแต่มื้อเลข
ครับ
วันที่หนึ่งเลขออกเมื่อวันที่สองมาให้ปล่อยเพิ่นโลดนี่
ครับ
เลขซุ่มนี่นะ
ครับ
ซุ่มนี่ล่ะ เท่านั้นล่ะให้เท่านี้เด้อบัด
อืม
มานี่ข่อยสิบ่ให้เจ้าอีกเด้อ จนว่าฮอดพุ่นละใกล้เลขสิออกวันที่สิบสี่ สิบห้าพุ่น มันสิมาเน้นให้มัน คักเน้นบ่เน้นก็ขีดให้หางเดียวเนี่ย
ครับ
ย่างละหางมัน บนล่างขีดให้ย่างละหาง บ่ได้ขีดสองหางคือเก่าวันเลขสามตัวเนาะให้ใส่ซื้อวัตถุตัวล่ะเพราะมักสุดตัวแต่ว่าตัวเน้นมันมีเท่านั้นมัน เน้นให้เนาะ มันสิหมานบ่งวด ว่ามันคักขึ้นแล้ว ก็ยังบอกแล้วซื้ออะไรก็สร้างขอให้ติดหนึ่งยังว่ายังหวดมันหัน
อืม คือหยังก็สร้างขอให้ติดหนึ่งเตี้ย
แมน บอกหกสิบเอ็ดหล่นเลย
เขาโพะเลยเนาะพ่อเนาะ
เอาโปรด
เอาวันนี้คุณพ่อมีหยังเนี่ยอ่านอ่านไปพ่อ อ่านให้แน่
เลขบ่
ครับแม่รัดเราสิเขียนตามคำบอก เอฟ ซี สิเขียนตามคำบอกป่ะนี่
อ่านเนาะอ่านเนาะ
อ่านเลยจ้ะ
เออ อันนี้เนาะวันที่สิบหกธันวาหกเจ็ดเนาะ
จะเฝ้าอ่านเร็วเด้อ
ครับ
อ่านซ่าๆเลข
เขียนเขียนบ่ทันแล้วอยู่นี่
อืม
วิ่งเลขเด่นก่อนก็ได้ วิ่งตัวใดเด่นตัวใด
วิ่งหกรองสามกับศูนย์
แล้ว
วิ่งหกลอง
แต่ว่าเพิ่นอยากให้ได้สองตัวผมผมเลยให้วิ่งหกรองสาม
ครับ
ตัวศูนย์มันเป็นตัวเป็นตัวว่ามีคุณค่าแต่ว่าเอามาคือเก่าล่ะเลขงวดนี้วันจันทร์มันที่มีศูนย์ อืม
ครับ
อืม แต่ว่าให้อยากให้อยากวิ่งสองตัวก็วิ่งหกเด่นหกรองสาม
ครับ
อืม
เลขเด่น
เลขเด่น
เด่นหก
ครับ
เด่นหก รองร่องหนังพอ
ร่องสามครับ
ร่องสาม
ครับ
จ้ะ จับคู่ป่ะนี่
จับคู่สามตัวก่อนเนาะ
จ้า
สาม สาเออศูนย์สามหก
มีจับคู่พอ
สาม
มีสามคู่
ครับ
ศูนย์ สาม หก
สี่สามเจ็ด
สี่ สาม เจ็ด
สองสามแปด
สอง สาม แปด
ครับมีเท่านี้ครับ
ค่ะ
บานี้เลขสองตัวเนาะมันเนาะ บนก้อนเนาะบัดเนาะ
บนล่างหรือบนย่างหรือบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อันน้ำกันเดี๋ยวเบาสุดกัน
จ้า
เออเอาบนทั้งบนนี่ล่ะสามหก
สามหก
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามแปด
สาม สาม แปด
เออ มานี่ผมมั่นใจทั้งล่างหกเจ็ด
ล่างหกเจ็ด
ครับหกเจ็ด
มีจักหางล่าง
สามทอเก้า
ล่างหกเจ็ด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แล้วก็เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ครับหมดแล้วไม่เท่านี้ให้เท่านี้ให้แล้วแล้วเลยเด้อครับ
ค่ะ
เออ บาดนี้ตัวเน้นผมเนี่ย ขีดเส้นใต้ให้ย่างละตัวเด้อครับเด้อ เนาะ ขีดเส้นใต้ย่างตัวศูนย์สามหกครับให้สามดาวเลย
อ่ะ ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
อืม
โอ้เด่น
เด่นผมน่ะ
ศูนย์สามหก
บาดนี้ ตัวสองตัวก็เด่น ขีดเส้นใต้ให้ตัวเดียวกันสามหก
สามหก
อันอยู่ล่างผมก็เด่นหกเจ็ดตัวเดียว
หกเจ็ด
ขีดเส้นใต้เท่านี้นะครับ
ค่ะ
เออ จ้าบ่บัน
อันนี้ อันนี้อันสามหกสามแปดสามเจ็ดเป็นบน
บน
อันนี้ล่าง ล่างหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์นี่เป็นล่าง
ครับแต่ว่าบนบวกล่างคือเก่าหั่นละ เออ บนบวกล่างคือเก่าเออ มันมาเท่านี้เรียกกันบ่ให้หลายมันเนาะ
จ้า
เออนั่นน่ะบนบวกล่างไว้รอดมัน มันยังบ่ได้โซยาก <laughs> มีเท่านี้เองย่างละสามหางแต่ว่าเน้นให้ย่างละหาง เน้นให้ ศูนย์สามหกหกสามสามหกเนี่ย ก็ไปเน้นให้อยู่ล่างก็หกเจ็ดเจ็ดหก สองตัวก็เน้นให้สามหกหกสาม
จ้า
ตอนนี้
ครับ
จบเลย <laughs> ให้ย่างขีดย่างละอันนั่นดอก ย่างละตัววันดอก บ่มีตัวร่องตัวยังเอาให้คักๆโดดเด่นสุดยอดโดด
มั่นใจร้ายปานไหนล่ะพ่อ
เออเต็มร้อยเข้าแล้วครับ
เต็มร้อยเนาะ
เออ เด่นสุดท้ายเลยล่ะนี่สิบ่มาเพิ่มอีกสิบ่ให้ตัวใหม่บัด
แม่นแม่นมาอีกก็มาย้ำยะกันลืมเท่านั้นแม่นบ่พ่อ
แม่นการลืมเท่านั้นล่ะ บอกกันพอ สอหักแล้วมานี่บ่เอาคือเก่าเด้อมันเดี๋ยวมันสิมาโลเล่โลเล่มาเพิ่มเลขเพิ่มหยังสิว่า
ครับ
เอาเท่านี้คือให้จบรวดมันแล้วข้าเจ้าผู้ดวงดี
อ่ะบาดนี้พ่อ
ครับ
เพิ่นถาเบิ้ง
เบิ่ง
เอฟ ซี ถาเบิ้งน้ำแล้วบาดนี้
เออถ้าเบิ่งเอาตรวจเบิ่งเด้อ
โชว์เลยโชว์เลยครับ
อ้าวมีเท่านี้นะครับเด้อเออเพิ่นเพิ่นขีดเส้นใต้เพิ่นวงให้แล้วจบเท่านี้นะเอา
จบเป็นจบแม่นบ่
จบเป็นจบเพิ่นของขวัญปีใหม่เด้อครับนี่เด้อติดตามหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อผมว่าอันมัดประเทศเด้อตัวผมมักนี่หกเจ็ดนี่ถ้าเบิ่งบ่เสียผมนี่
อันทั้งประเทศ
อันทั้งประเทศเลยครับผู้ใดซื้อผู้ใดซื้อเร็วก็สิได้เรียกตัวนี้ผมว่าอยู่ล่างอยู่ออกหกเจ็ดแท้ๆคำว่าหกเจ็ดก็เจ็ดแปดลด
ครับ
อืม โอ้
ว่าผมให้น้อยที่สุดในงวดนี้
บ่หลายบ่หลายพอพอดีพองาม
ครับ
บ่หลายบ่น้อย พอดีพองามสามสามตัวมีสามหาง
ครับ
สองตัวมีหกหางบนสามหางล่างสามหาง แต่ว่าอีพ่อว่ากะบวกบนล่างโลดว่าสั่นแม่นบ่พอ
เออท่านมากวัตถุตนล่ะ
แต่ว่าใจเล่าเล่าก็แยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างล่ะ ส่วนสองตัวบนอีพ่อน่ะสามหกสามแปดสามเจ็ดสองตัวล่างน่ะมีหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์แม่นบ่พอ
ครับครับ
มั่นใจที่สุดที่สุด
มันใจที่สุดเลย
ตัวใดเหรอพ่อมั่นใจที่สุด
มันใจที่สุดก็ตัวสามหกหกสามนี่แหละ
มักที่สุดเต
แมนมาอยู่ล่างก็มักเจ็ดโอ้หกเจ็ดเจ็ดหกนี่แหละ
ค่ะ
หกเจ็ดนี่แหละ
กลับน้ำบ่พอกลับน้ำแม่นบ่
กลับน้ำมันเหรอ
ค่ะ
มันจะออกหกสามก็ได้ออกสามหกก็ได้ มันเคยออกศูนย์หกสามเนี่ยเกี่ยวอะไรบ่ <laughs> อ๋อ
อืม
งวดนั้นนึกให้คักตัวคอยให้คอยให้หกหก <laughs>